เชียงราย ต้นกำเนิดแห่งอาณาจักรล้านนา นับจากสมัยเชียงแสนเป็นต้นมา เป็นเมืองเก่าแก่สำคัญที่ยังคงเหลือร่องรอยทางประวัติศาสตร์ และความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามไว้สืบทอดกันมา นับตั้งแต่ยุคสมัยของพญามังรายมหาราช เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ดั่งถ้อยความเรียงร้อยที่ว่า วิถีล้านนาบูชาพ่อขุน ด้วยอารยธรรมที่งดงามและความเป็นเมืองวิถีพุทธ ตลอดจนยังมีพระพุทธรูปเก่าแก่ ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงรายเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ จึงเป็นจุดเชื่อมโยงแนวคิดในการจัดสร้างราชรถบุษบกขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยนายวันชัยจงสุทธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย ได้นมัสการปรึกษาและขอรับคำแนะนำจากพระธรรมราชานุวัตร พระเทพสิทธินายก พระรัตนมุนี อาจารย์นครพงน้อย อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี อาจารย์เฉลิมชัย โคสิทธิพิพัฒน์ และผู้ทรงคุณวุฒิในเชียงราย เพื่อให้การจัดสร้างราชรถบุษบก ได้สะท้อนให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมของหัวเมืองต่างๆในอาณาจักรล้านนา โดยผ่านการออกแบบของศิลปินหลายท่าน ราชรถมีทั้งที่เทียมด้วยม้า และลากด้วยกำลังคน ในสมัยโบราณ การเดินทางไปในที่ต่างๆ มักจะใช้พาหนะตามฐานะของผู้ใช้ ทั้งยังเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงตำแหน่งทางราชการของผู้เป็นเจ้าของอีกด้วย โดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จากภาพสลักตามโบราณสถาน จากจิตรกรรมฝาผนัง จากโบราณวัตถุและจากราชรถจริงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ซึ่งจะพบได้ในมรดกทางวัฒนธรรมของอารยประเทศในอดีต อาทิ โรมัน เปอร์เซีย เมโสโปเตเมีย อียิปต์ จีน และอินเดีย สำหรับในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบมากในประเทศกัมพูชา เมียนมา อินโดนีเซีย และประเทศไทย เทศบาลนครเชียงรายได้จัดสร้างราชรถคันแรกขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันมีทั้งหมด เก้า คัน เพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิดวิสัยทัศน์ที่จะให้เชียงรายเป็นเมืองวัฒนธรรมและศิลปินและมุ่งเน้นที่จะให้เชียงรายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะอันโดดเด่นนายกเทศมนตรีนครเชียงรายนายวันชัยจงสุทธนามณีจึงได้ถือฤกษ์วันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีจัดให้มีพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจากวัดวาอารามทั่วเชียงรายขึ้นสู่บุษบกราชรถทั้งเก้าคันแห่แวดเวียงให้ชาวเชียงรายและนักท่องเที่ยวได้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลตลอดปีใหม่
ในการสร้าง ราชยานหรือว่าราชยศ ราชรถ เทศบาลนครเชียงรายได้สร้างขึ้นมาถึงเก้าขบวน ที่จะอาราธนาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ประจำวัดประจำอำเภอประจำจังหวัดออกแห่แวดเวียงเชียงรายเพื่อความเป็นสิริมงคล อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์จึงขออนุโมทนาสาธุการในความดำริริเริ่มและความอุปถัมภ์ของเทศบาลนครเชียงรายภายใต้การนำของคุณวันชัยจงสุทธนามณีพร้อมกับด้วยคณะบริหาร มาณโอกาสนี้ขอเชิญพร
ด้วยความมุ่งหวังที่จะให้ชาวเชียงราย มีคุณภาพชีวิตที่ดีในหลายมิติทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมดังนั้นการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมประเพณีซึ่งเป็นเครื่องล้อมรวมจิตใจของชาวเชียงรายให้อยู่อย่างมีความสงบสุขร่มเย็นจึงเป็นสิ่งที่นายกเทศมนตรีนครเชียงรายมองควบคู่กันไปข้างหน้าในการบริหารงานเพื่อให้เชียงรายเป็นเมืองแห่งคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนและมีเสน่ห์ตราตรึงใจนักท่องเที่ยวอย่างไม่รู้ลืม